สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน สำนักงาน กกพ จัดพิธีมอบรางวัลการประกวดกองทุนพัฒนาไฟฟ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างยิ่งใหญ่ ณ โรงแรมอีสตินแกรนด์พญาไท โดยมีนายพิทักษ์ จรรยพงษ์ กรรมการกำกับกิจการพลังงาน เป็นประธานในพิธี และ ดอกเตอร์พูลพัฒน์ ลีสมบัติไพบูลย์ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน เป็นผู้กล่าวรายงาน เวทีประกวดในปีนี้จัดขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติกองทุนพัฒนาไฟฟ้าและโครงการชุมชนที่มีผลงานโดดเด่น พร้อมมอบถ้วยรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ถือเป็นเกียรติสูงสุดแก่ผู้ได้รับรางวัล และเป็นการตอกย้ำบทบาทของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าในการสร้างการมีส่วนร่วม โปร่งใส และตรวจสอบได้ในการพัฒนาท้องถิ่น
นะคะค่ะท่านเลขาธิการคะบทบาทของกกพต่อชุมชนเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ในวันนี้ก็เป็นโครงการที่เกี่ยวกับการประกวดกองทุนพัฒนาไฟฟ้านะครับเป็นครั้งที่สี่นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งก็เป็น อีกอีกครั้งหนึ่งที่เราได้จัดงานนี้ต่อเนื่องกันมาเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับซึ่งบทบาทของกกพนะครับในการที่จะช่วย ส่งเสริมในการพัฒนาสังคมเนี่ยนะครับก็โดยที่ส่วนหนึ่งก็คือการส่งเสริมให้มีทรัพยากรนะครับในการที่จะนำไปสู่การยกระดับทั้งคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับที่อยู่รอบโรงไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานด้านการศึกษาด้านสาธารณสุขนะครับแล้วก็รวมถึงเศรษฐกิจชีวิตชุมชนด้วยนะครับก็เป็นที่น่ายินดีครับที่ในปีนี้นะครับเรามีผู้ที่เข้าร่วมนะครับในการประกวดนะครับทั้งสิ้นนะครับสองร้อยหกสิบเก้าโครงการนะครับในสี่หมวดสำคัญนะครับก็คือหมวดที่หนึ่งก็คือหมวดที่เกี่ยวกับเรื่องของ การกองทุนรอบโรงไฟฟ้านะครับหมวดที่สองก็เป็นเรื่องของชุมชนนะครับหมวดที่สามก็เป็นเรื่องของหมู่บ้าน
เดี๋ยวเข้าหมวดใหม่นะขอให้พูดให้เขาเบาหรือให้ดังขึ้น
ได้
ขอขออนุญาตนิดนึงนะคะสัมภาษณ์อยู่นะคะ ขอเบาเสียงนิดนึงนะคะขอเบาเสียงนิดนึงนะคะ ถ้าถ้ายากก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยว
อ่าโอเค
เอาใหม่เมื่อกี้เข้าสี่หมวดเนาะ
นะครับ
โอเค ต่อเลยค่ะมีกี่หมวดคะ
ก็มีทั้งหมดอยู่ด้วยกันสี่หมวดนะครับก็คือหมวดที่เกี่ยวกับกองทุนรอบโรงไฟฟ้านะครับหมวดที่สองนะครับก็เป็นหมวดที่เกี่ยวกับชุมชนรอบโรงไฟฟ้าหมวดที่สามนะครับก็เป็นหมวดที่เกี่ยวกับหมู่บ้านที่อยู่รอบโรงไฟฟ้านะครับแล้วก็หมวดที่สี่ครับเป็นหมวดใหม่ล่าสุดนะครับก็คือหมวด Young Gen Young Move นะครับซึ่งก็จะส่งเสริมให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมนะครับอันจะนำไปสู่การต่อยอดนะครับในอนาคตต่อไปนะครับซึ่งในปีนี้นะครับก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เรา มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับที่ท่านได้ทรงประทานนะครับรางวัลสำหรับผู้ที่ชนะในการประกวดในครั้งนี้นะครับซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีและยังความปลาบปลื้มใจให้กับผู้ที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน สามสิบสี่ โครงการนะครับที่ได้รับรางวัลในปีนี้ครับ
ความสำคัญของความสำเร็จต่างๆที่ สามสิบสี่ โครงการที่เราได้เห็นนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับเราได้เห็นนะครับว่าโครงการต่างๆที่ อยู่ในพื้นที่หรืออยู่ในชุมชนที่มีความแตกต่างกันเนี่ยก็ได้มีความคิดสร้างสรรค์นะครับที่จะ นำเงินของกองทุนพัฒนาโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับไปใช้ในการแก้ปัญหานะครับเราเห็นได้ถึงการที่ โครงการเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะ ช่วยแก้ปัญหาในบางจุดนะครับที่เป็นการต่อยอดอาทิเช่นนะครับก็มีโครงการที่เป็นโครงการของ Young Gen Young Move นะครับที่นำโครงการนำเงินตรงนี้เนี่ยนะครับไปพัฒนาระบบ เอ ไอ นะครับที่จะใช้ในการตรวจสอบเรื่องของน้ำท่วมนะครับแล้วก็มีระบบแจ้งเตือนนะครับให้กับชุมชนนะครับได้เตรียมการสำหรับในกรณีที่เกิดน้ำท่วมนะครับและในบางชุมชนนะครับที่มีผลผลิตทางการเกษตรที่เหลือใช้นะครับก็นำผลผลิตทางการเกษตรเหล่านั้นไปแปรรูปนะครับแล้วก็สร้างอาชีพให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในบางโครงการอีกเช่นกันนะครับก็มีการนำไปส่งเสริมในเรื่องของการอบรมนะครับพัฒนาทักษะวิชาชีพนะครับให้ดีขึ้นนะครับก็เป็นการส่งเสริมให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าตัวเงินจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่แค่เม็ดเงินที่ลงไป แต่มันคือความหวังมันคือการพัฒนาเยาวชนในพื้นที่ด้วยนะคะ
ใช่ครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เราจะมองเห็นได้เลยว่ากองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ย เดินเคียงคู่กับประชาชนนะครับแล้วก็เป็นกองทุนนะครับที่เป็นของประชาชนนะครับโดยประชาชนแล้วก็เพื่อประชาชนนะครับซึ่งโครงการเหล่านี้เนี่ยนะครับส่งเสริมให้เกิดการร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วก็มี การมีส่วนร่วมนะครับเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะในช่วงของการประกวดเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าโครงการที่มีผลชนะเลิศในรางวัลเหล่านี้เนี่ยก็จะมาจากการที่เขาสามารถที่จะดึงดูดให้ชุมชนของเขาเนี่ยมีบทบาทนะครับมีส่วนร่วมในการช่วยแก้ปัญหาหรือนำเงินเหล่านั้นเนี่ยไปพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของเขาได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องการจัดการด้วยเช่นกันนะครับ
ครั้งนี้ประกวดครั้งที่สี่แล้วพีอาร์
ครับ
ซี Award สองพันยี่สิบสี่ จะมีครั้งต่อๆไปต่อยอดยังไงบ้างคะ
แน่นอนครับในโครงการครั้งต่อๆไปเนี่ยนะครับเรามองเห็นได้เลยว่าบทบาทของกองทุนเนี่ย นอกจากจะเป็นตัวส่วนช่วยขับเคลื่อนนะครับในการพัฒนาชีวิตแล้วเนี่ยเรายังมองว่าการที่เราจะต้องเดินเคียงคู่กับพี่น้องประชาชนเนี่ยโดยใช้กองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเป็นหุ้นส่วนนะครับสำคัญในการที่จะ ช่วยให้พี่น้องเนี่ยได้มีความเจริญเติบโตนะครับแล้วก็สามารถที่จะ มีชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนี่ยนี่คือเป้าหมายสำคัญของเราแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะส่งเสริมนะครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีบทบาทนะครับในการที่จะ เลือกโครงการนะครับที่ท่านมีความประสงค์นะครับในการที่จะแก้ปัญหาในชุมชนของท่านอย่างแท้จริงนะครับซึ่งเราก็จะมีการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับในอนาคตที่จะช่วยให้พี่น้องต่างๆเนี่ยได้โหวตนะครับแล้วก็สามารถเลือกโครงการที่แสดงและก็สะท้อนถึงความต้องการที่แท้จริงของพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
อืมคือในอนาคตจะให้ร่วมกันโหวตด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะ เพิ่มเติมไหมคะ เพิ่มเติมไหมคะโอเคนะ
ครับก็
แสดงความยินดีดิ
ฝาก ก็ในในโอกาสนี้นะครับก็ผมก็ขอในนามของสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานแล้วก็คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับทุกๆท่านนะครับที่ได้รับรางวัลในปีนี้นะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับที่ อาจจะเข้าร่วมนะครับแต่ยังไม่ได้รับรางวัลก็สามารถที่จะ ส่งโครงการของท่านนะครับพัฒนาโครงการของท่านให้เข้มแข็งขึ้นไปนะครับแล้วก็เข้าร่วมในปีหน้านะครับผมเชื่อว่าการต่อยอดนะครับการเรียนรู้นะครับไม่มีวันหมดสิ้นนะครับแล้วก็จะทำให้โครงการของท่านเนี่ยยิ่งสามารถจะตอบโจทย์นะครับกับพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นประโยชน์กับท้องถิ่นของท่านอย่างแท้จริงครับขอบพระคุณครับ
โอเค หนูบทหล่อเลย
ครับ
<laughs> เดี๋ยวไปต่อห้องนู้นเนอะ
ได้ได้ได้
นะผมต้องย้าย